ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ครับมือนี่พ่อแต้มจะพาขึ้นมาเมือง ติดตามตัวเลขแนวทางน้ำปูสมหวังเนาะครับเนาะ ครับมือนี้ก็ได้ขึ้นมา อยู่วัดเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอฟ ซี เลขปูสมหวังเลขล่างเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะโค้งสุดท้ายที่พ่อแต้มมาเอา ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะ ครับ เอาไม่ได้ยังได้พอแต้มพาเข้าไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะไปคุยกับปู ไปครับ
มันบ่มีผู้ซื้อให้เขาเลย
ครับการนมัสการครับปู
อ่าเอา
เป็นในมันลอตเตอรี่จักใบก็
โอ้ย
ได้
โอ้
สิบใบ
ได้
สิบใบสิบใบครับหน้าหลัง
หน้าหลังก็ถือ
ย่าง
หน้าหลังอะไร
ได้สิบสองใบ
ถือสิบสองใบ
สิบสองใบปู
ถือหน้าหลังก็มาถือ
ยินดีกับปู่ด้วย
สิบตรงๆเลยมาปู
สิบตรง
อืม
ๆผู้ใดพ่ายมากกับตั้งแต่งวดที่แรกกับว่าสิเอาหมดว่าสิเอาบ่ท่านเอามันดอก
ครับผม
ละลามาจังไดมันก็ต้องยั่งสิบนี่เลขบ่ดังมันว่า
ครับแม่นครับ
เลขตัวบ่นึกคิดคือศูนย์สามงวดก่อนนี่ไหม
ครับผมโอ้งวดก่อนกับเรียกมนุษย์คิดด้วยกันเนาะ
เออ
บัดนี้งวดนี้ หนึ่งศูนย์เรียกมนุษย์คิดว่าว่าสิออกออกตัวนี้เนาะปู่เนาะ
แต่ก็คือว่ามันมันก็มั่นใจศูนย์ก็จนว่า บอก พอเพชรบอกทีมงานว่า
ครับ
เฮ็ดจังไดหาตัวมาตีกับศูนย์รอดศูนย์สิเอายืนเป็นพระเอกไว้ก็ยังว่า
อ่าฮะแม่นแม่นปู่
สั่งก๋วยเตี๋ยวได้เลยคันผู้ได้หาหาคู่ประกบได้ก็ยังว่า
อืม
คันประกบเองเพิ่นก็ประกบเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ครับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อันนี้ฐานขั้นเขียวซื่อๆได้
แอดก็ไปนำน้ำเหนือเจ็ดศูนย์
ผู้ใดผู้ใดป้ายมากก็สิบยังอยู่นี่เอาเมียนมึงก็น่าตอน
ครับผม
ใส่เบิ่งนั่นแหล้ว
โค้งสุดท้ายศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม ศูนย์หนึ่งก็ชื่อก็เอาไว้หลายใบอยู่ศูนย์หนึ่งนี่
อืม
หมู่นั้นมีแต่อย่างละยี่สิบสามสิบใบดิ
ครับผม
มีตัวนี้แหละตัว
ขันแป๊ด
ใช่คือว่าฐานขั้นแขวมาว่าบ่มีผู้ใดซื้อให้ซื้ออีหลีสิเอามาเบิ่งกันน่ะกูสิเอาเบิ่งกันน่ะ
ครับผม
ที่มันพ่ายมาก็แม่นหลานแล้วมันก็หัวจ้ะ
เออ
เดี๋ยวถ้าได้ก็เอามาลดสนอกสิบนี่สนอก
มวยผู้ซื้อติ
มื้ออื่นผู้ซื้อเขาหมดแล้วมันว่าเหลือเท่านี้แล้วผู้เหลือซุมนี้ มันก็เหลือหกใบพญายหนึ่งก็มาก็เหลือสี่ก็ได้เลยได้สิบ
ได้สิบ
อืม
หน้าหลังอันใดมาแตะก่อนแล้ว
ครับผม
คันออกเก็ดศูนย์แปดศูนย์สิว่าได้เอากระสอบยิบปาก <laughs> ทั้งใต้น้ำทั้งใต้น้ำก็ได้น้ำอยู่ดิสิบก็ได้
เออตั้งแต่น้ำตั้งแต่น้ำก็ได้
แต่น้ำปูก็ถือ
ใต้น้ำได้ได้สองเคิง
ครับผมโอ้
โอ้
ปูได้
ได้หากว่าอยู่
ได้
ห้ากลัว
ใต้น้ำ
เมื่อก่อนก็ได้เท่าไหร่เกือบแสน
งวดก่อนก็เหยียบแสน
ได้เหยียบแปดหมื่น
ครับผม
ปูถือเลขทุกงวด
อืม
มันก็คือว่ามัน ก็ว่าคันสิจับเลขสิบให้ไปก็มันก็อยู่ในกลุ่มอยู่ดิ
ครับในกลุ่มโอ้ในกลุ่มตัว
หากว่าโอ้ยคนก็ว่าถ้าบอกไม่ออกไม่ออกก็ยังว่าโอ้ยเลขจังไดมาบ่งามคักแต่ผู้ยังซื้อเถาะเออ
ครับผม
หมู่เจ้าบ่ซื้อข้อยสิลองซื้อว่าซั่นดอกว่าข้อยได้มาคักแล้วศูนย์ซั่นดอก
ครับผมอืม
ไม่ออกก็บ่กล้าซื้อบัดออกมาแล้ว หัวนี่ก็สิมาคิดมือมือไกลเลขออกกันว่า ยางอ้อมบ้านบ้านเลขที่ผู้ใดก็มีแต่สิบวัน หวยมันสิบ่ออกสิบวันซะบ่มันเลขสิบมันบ่ทันซื้อตัวซั่นก็ใส่เลยจ้ะ
อืม ครับผม ครับผมอืม
สิบวันมันเขาอันกันโควิดแต่นะ
ครับผม
<laughs>
สิบวัน
<laughs> ยางอ้อมบ้านมีแต่ป้ายแดงหมดในบ้าน
โอ้
เออกักกักกักตัว
เลขที่สิบมัน
โอ้กักตัว
อืม
เออบ้านเลขที่สิบใส่ลายอยู่ปาติโตมันสิบ่แม่นสิบซะบ่ตัวอื่นซื้อหมดแล้วก็ใส่สิบเลยตะวัน
เออ เออ <laughs>
ก็เจ้าติดติดป้ายไว้กักตัวสิบมื้อ
ครับผม
เออกักตัวสิบมื้อ
มีแต่สิบมือสิบมือวันนั่นเลยก็ได้
อืม มีแต่สิบมีแต่สิบเดียว ขั้นเขียวใส่กันหน้าที่ปู
<laughs> มัน ขั้นแขวกับเมียนซะนะมึงกันน่ะว่าซั่น <laughs> ว่าสิ คันบ่คิดว่ามันมันเป็นเลขตัวบ่ค่อยออกนี่
แม่นอยู่ครับ
อืม
สิใส่หลายอยู่
สิบปียี่สิบปียังออกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
ถ้าบอกไม่ออกไม่ออกก็ยังว่าโอ้ย <laughs> ถ้าเลขสิบมันจังได๋จังสิมาส
เออเป็นิ
ใส่ศูนย์หนึ่งดอกเขาก็เจ้าก็ได้
วันนี้งวดปู่เฮ็ดไว้แล้ววะสิบหกเมษายนนี่
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
โอ้ยวันเอาเบิ่งนำกัน
ครับผม
เอฟ ซี วันเบิ่ง
ได้แล้วนี่เห็นบ่
ปู่ ปู่สมหวังเนาะ
อย่าลืมมาเที่ยสองอีกเด้อ
ฮะรอบสองโอ้
ครับผมรอบสองอยู่
เออบ่สิมารอบเดียวเด้อ
โค้งสุดท้ายเออ
โอ้ยังมีของ
งวดนี้งวดนี้รอบสองอีกต้องมาบ่ให้
มา
ต้องมาอย่าให้พลาดเด้อ
พลาดปู ครับงวดที่แล้วแอดขอโทษ
คันมันมีตัวเน้นก็สิได้เน้นนำ
เอฟซีหลายให้บ่ได้มากัน
นี่เฮ็ดไว้เลยนี่ มันเอาเอาอันทัดรอบแรกไปก่อนรอบสองจังมาเอาอีก
ยังมีโค้งสุดท้ายเนาะปู
ยังมีอยู่ บัดรุ่นคันพอเพชรบ่มาสิโทรไปดอกให้เฮ็ดคลิปเอาเด้อ
ครับ
โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปูเขียนให้
กูงวดปูก็โทรไปบัดงวดนี้ว่าแต่โอ้ยมันเป็นน้ำดวงผมบ่มี
ว่ามันสิมา ว่ามันสิมาเห็นแต่พอแต้มมาผู้เดียว ก็ให้ติดส่วนคันเป็นเลขบ่งามก็แล้วตั้งแต่ เอฟ ซี ที่คิดเอาเนาะ
ครับผม
แม่นครับ
ว่าหลวงพ่อให้มาจังใด คันบ่มักก็บ่ตามเนาะคันมักก็มา
อืม
คือว่าเลขวันเสาร์นี่มันเสาร์หามันสิมาเต็มๆอยู่ดิ
โอ้เสาร์นี่ออกวันเสาร์มาปู
ปีนี้เป็นปีเสาร์หาเนาะ
อืม
เดี๋ยวเลขมันก็ขึ้นยืนเลยตัวเด่นเลยดิ
ครับผม
นี่เห็นบ่นี่มันขึ้นยืนตัวเด่นละหากับจีนขึ้นยืนตัวเด่น
โอ้หากับสี่งวดนี่
ทั้งนี้ก็มาทั้งมาทั้งนี้ก็มาหาคือเก่า
อ่า
หน้าหลังนี่มันคุ้มไว้ได้หา
ครับผม
มันเป็นเลขตัวเก่งไว้เลย มันเป็นเรื่องเป็นเสาหานำมาหน้า
อืมครับผมเสาห้า
เลข
ออกวันเสาร์นี่งวดนี้เนาะ
เออนี่
มันก็มันก็ตรงกับตัวนี้พอดีนะปู
เลขเสียนพระก็เลี้ยงกันงามๆอยู่นี่
ครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ตัว ตัวเป็นตะโป่งล้วน
สองห้าแปดนี่
สองห้าแปดสองแปดห้านี่ระวังให้ดี
อืม
เจ้ามือสิเมาละงานนี่กัน
ครับผม
เจ้าเจ้ามือนี่เมามัดเลยวันต่อไปนี่นี่ตัวนี้
อืม
เอาเลยเนาะ
เอาอะไรปู่
ครับผม
อืม
อืม
เอาเลขบนก่อนเคียงบน จะเริ่มเข้ามาอีกเด้อเป็นจังได
ครับ
ครับผม
ก็ได้เลีย
อ๋อ
เลียจักมากก่อนจักสามมื้อเนี่ยอย่ามาจ่อเลย เอฟ ซี สิซื้อหาซื้อบ่ทัน
ครับผม
หาเทียมันถึกตัวดังก็ให้เอาซุมนี้ไว้ก่อน ซุมหลังมามันก็ เป็นจังไดก็จังว่ากันไปอีกเทื่อนึง
ครับ
เลขเคียง เคียงบนเลขตั้งหลัก เอา หนึ่ง สอง
ครับผม
สี่ ห้า แปด ตั้งหลักไว้ บาดนี้เลข จับคู่ จับคู่บน มันสิมีห้าสอง ห้าสอง ห้าสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งห้า
ครับผมหนึ่งห้า
หนึ่งไม้บ่ปู
หนึ่งนี่มันสิมาเข้าประกอบกันไหมนี่เห็นบ่เนี่ย
ครับ
ครับผมโอหนึ่งสิมาอยู่หลักสิบ
เห็นบ่เนี่ย เนี่ยเพราะว่ามันมันคุ้มไว้อยู่
ครับผม
ถึงมันเป็นวันเสาร์นี่เสาร์หานี่
ครับ
วันเสาร์อยู่ตัวที่หาพอดียืนอยู่นับขึ้นมาทางนี้ก็อยู่ตัวที่หายืนคือเก่า
อืม ครับผม
นับไปนับมามันก็อยู่สุดเดียวตัวนี้ก็หามาเห็นบ่นี่เลขแดงบันนี่เก่งใบหาสองตัวเห็นบ่
อืม
หากับหนึ่งกับเจ็ดกับแปดนี่สิจับออกอยู่นี่ ขันจับว่าท่านจับรอบนี้ก็สิจับรอบโค้งสุดท้ายจับเบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้คือว่ารอบแรกก่อน
ครับผม
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็ ตัวเด่นก็ ให้เด่นไปสองคู่เลยเด้อ
ครับ
สี่หนึ่งกับสิบสี่ ตัวเด่นไปซุมนี้ก็ไปทำตามธรรมดาแหละแต่ เอฟ ซี แล้วก็
วันนี้เรียกวิ่งตัวเดียวปูเรียกวิ่งตัวเดียวนี่บนนี่
เลขตัวเดียวบนติ
ครับ
เอาเด็ดให้เลยนะคันสิเอาตัวเดียวบ่ต้องเอาคู่มันว่า
เอาเด็ดเด็ด อ่า เอาตัวเดียวเลย
ครับผม
เอาตัวเดียวคือวิ่งหาเลยเลขงวดนี้
วิ่งตัวเดียวเลย
โอ้วิ่ง
อืม
วิ่งหาไปเลย
ห้าครับผม
วิ่งหาไปเลยคูณหัวไปเลยเอาตัวเดียวเลยคือวิ่งสวนบางหนึ่งหันคันวิ่งหลายตัวเลยคนที่สับสนงวด
ครับผม
เนี่ย
นี้เอาตัวเดียวให้ไปเลย
งวดที่แล้วปูวิ่งศูนย์เนาะงวดนี้วิ่งหานะปูเนาะ
วิ่งหาไปเลย
ครับผม
แล้วก็ บาดนี้ก็เอาเลขเคียง
เลข เลขล่างของผม
เลขเคียงล่างนำบัดนี้นะ
ครับ
ครับผม
มันก็มาของกันอยู่เรื่อยๆมันบ่หนีไปไสดีอยู่ตามนี่ล่ะ เลขเคียงล่างเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อคืนบ้านนี่ ว่ามันมุเจ้าสิคือบ่มาเนาะเห็นหลายมื้อ งวดนี้ก็แตกอีกอยู่ดอกแต่ว่าระวัง มันสิเข้ากอดกันเข้ามาอยู่
โอ้งวดนี้อาจจะกอดกันมากสิปู
งวดก่อนน่ะมันบ่จับให้หมดคือว่ามันเป็นเลขบ่งามคันแม่นประกัดก็บ่เอาไปกัดแหมเลขสิบแหม
ครับผม
ไก่ตีหมู่นี่เอาขังไว้ขันสู่หมู่ฟังซื่อๆ
ครับผม
เลขสิบ ก็เลยคันแขวก็เลยลุยเบิ่งกันหน้าว่าซั่น คันมาซ้ำ คันบ่ทันก็สิบ่ได้หยังดอกก็สิได้ตั้งแต่ใต้น้ำมันล่ะ สู้ตายเบิ่งกันหน้าว่าซั่นมันเป็นจังไดก็ตัวอื่นก็ซื้อมาพอแห้งแล้วเอามาพอแห้งแล้วไปมาเอาสิบมาเบิ่งกันน่ะสูยังปานใดหั่น
เป็นร่างนี่ก็มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีแปด
เด็กเคียง
แล้วได้เคียง
อืม
หนึ่ง
ครับผม
เลขเคียงเลข
ห้าเจ็ดแปด
เลขติดเนาะผม
เด็กติด บัดนี้ก็ เอาเด่นไว้คือเก่าเนาะ
เด่นอ่าเด่น
ครับผมเด่นนะครับผม
บัดนี้เลขล่างนี่สิเคียงสิ วิ่งไปให้สองตัวเด้อเลขล่างส
ครับผม
ิวิ่งไปให้อาจสิกอดข้อกันมาได้คูณ
อืม
ห้า ห้าเด่น ร่องแปดเด้อ
ครับผม
ล่าง
อืม
บนมันเถอะ แล้วเลขสามตัวจังสิเขียนให้
ครับผม
บัดนี้กะ เลขสามตัวขันจับเข้ามาอีกกะเอาให้เจ้ามือเมาเลยเนาะยืนบ่ติดเลยเออ
ครับผม
ขันขันจับเข้าสุดนี่เจ้ามือให้เมามัดไปเลยเอาให้
อืม
เริ่มบ้านเลขที่เลยเจ้ามือ
ครับผมแมน <laughs> มาอีกทีแล้วปู
จับคู่ แปดห้า พ่อใหญ่เพชรกันบ่เห็นมาก่อนเด็กออกสามมื้อสิโทรเข้าหาเด้อ
ครับ
กันบ่เห็นบ่มา แปดห้าแล้วก็ เจ็ดแปด เจ็ดแปด แปดเก้า
ครับผม
ตัวนี้สำคัญอยู่เลยตัวนี้ก็ได้มันมามันบ่หนีจากกลุ่มมันจักเที่ย ยันมันลอยมาเอาไว้พอได้เป็นแนวทาง เข้าสุดน้ำมูซื่อๆดอก แปดห้าแปดเก้า แปดเก้า ตัวนี้สวมเข้ามาอยู่เดะนี่หาเก้านี่หาเก้าสวมเข้ามา หาเก้า บัดนี้เลขเน้นๆก็มี แปดห้านั่นละรถ
ครับผม โอ้แปดหาเล่นบ่ปู
แปดห้าเลยตัวรองมักนี่จมนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาเอา
เด่นเด่นแปดหาเนาะปู
เด่นแปดห้าไปเลยล่องอ่าหาเด่นแปดห้า
ล่าง
บัดนี้ก็ เลขเอาสามตัวบนนำเนาะ
ครับผมสามตัวบนนะปู
สามตัวบน สี่ ห้า
ครับผมสี่ห้า
สอง
โอ้สี่ห้าสอง เลขสามตัวบนนะพี่น้องผู้ชม
สามตัวบนก็ห้า หนึ่งสี่ อ่าหนึ่งสี่
ครับห้าหนึ่งสี่
แล้วก็ ห้าหนึ่งสี่ สามหกสี่
ครับสามหางหมอปู
ห้าหางพวกนี้เลขตัวนี้มันน่าจับเด่นคือหยัง
ห้าหาง ครับผมอืม
สามหกสี่ห้าหางหกหาง ประมาณสิบห้าหกหางอยู่ดอก
ครับผม
มันน่ามันน่าเล่นเลขสามตัวนี่ เอาลงทุนไปมันก็
คุ้มที่ปู
คุ้มได้อยู่
อืม
แต่มันออกมาแต่ว่าถ้ามันจับคู่ต้นตัวหลังคู่นี่นี่คือว่าเลขเลขหลักร้อยของปูนี่มันล้านเปอร์สองล้านเปอร์เซ็นต์นะมาแน่นอนคันได้
มันออก
ครับผม
คู่ขอให้ได้คู่สองตัวนี่เท่านั้นล่ะ หกสี่ หกสี่ แล้วก็ หกสี่ศูนย์ เจ็ด หก เล่นได้ทั้งล่างทั้งบนเลยหาคือศูนย์หมดก่อน
อ่าพี่น้องท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ปูก็ให้เลขสามตัวมา
เดือนสี่หาสองมาปู
หกหาง
สามตัว
เออล่องตัวนี้
อืมสองแปดห้า
สองแปดห้านี่แล้วว่างมันสิเมาขึ้นเรา
ครับ
เจ้าเมื่อนี่สิหัวทิ่มงวดนี่ละคันออกมาตัวนี้
กับชิมเมาตัวนี้แหละจีเจ้ามือ
แต่ว่าให้มาไว้ล่างยืนซื้อได้เอาขึ้นมาบนน้ำเด้อ
ครับผม
ครับ
แปดห้าบอกเอฟซีขึ้นมาบนน้ำ
อืม
นะเอาขึ้นมาบนด้วยนะปูเนาะ
อย่าสิเอามาไว้ตารางอย่างเดียว
มันสำคัญเลขศูนย์เนาะมันตัวเดียวมาสองหลักเนาะ
ตัวเดียวมาสองหลัก
อืม หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สี่สี่แล้วมือหนึ่งนี่ก็ได้
เออคันว่า ให้ว่า เรียก
เนาะแต่พามาสรุปเลขปูสมหวังเนาะครับเนาะ บนเลขติดเป็นหนึ่งสอง สี่ห้าแปดเนาะครับเนาะปูมันเน้นแปดเน้นหาเนาะครับเนาะ เลขบน ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ห้าสองกับหนึ่งสี่ครับเลขบน เลขล่างก็มีเลขติดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดแปด ปูเพิ่นเน้นให้ห้ากับแปดเนาะครับเนาะ
นี่เขาหานี่หา
วิ่งมันก็มีให้แปดห้าเจ็ดแปดเก้าแปดห้าเก้าเนาะครับเนาะ
ขันมีสิบล้าน
นี่คือเลขล่างปู่สมหวังนะครับเนาะเลขสามตัวมันก็มีครับนี่ สี่ห้าสองห้าหนึ่งสี่สามหกสี่ศูนย์เจ็ดหกสี่ห้าแปด สองห้าแปดนะครับเนาะ
ให้คักๆ
ปูประเด็นให้สี่ห้าสอง กับ
สิบสี่
สองแปดห้าเนาะครับเนาะเลขสามตัวนะครับ เอฟ ซี เนาะเอา
ห้า
แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ
ซึ่งเน้นไว้กับเจ็ดแปด
ครับ
ครับผม
ซึ่งว่าก็แล้ว
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะเอามาแล้วกันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอแต้มมาเด้อครับ เอฟ ซี
ห้ากับเจ็ดแปด
นะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้
สามตัวนี่แหละ
ผู้เอาขึ้น
ครับขอกราบสวัสดีครับ